ครับจากช่อง GEEK IT นะครับ ผมอาร์ตครับ
ผมโดมครับ
อ่ะโอเค เนื่องจาก iPhone สิบหก เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ หลายคนก็จะหาซื้อหัวชาร์จนะครับ เนื่องจากว่า iPhone สิบหก นั้นก็ไม่ได้แถมหัวชาร์จมาเหมือนเดิมนะฮะ อ่าทีนี้ตัวหัวชาร์จเนี่ยในตลาดก็มีตั้งแต่ราคาต่ำไปจนราคาสูงเลย บางทีเราก็เลือกไม่ถูกเนาะ บางคนก็เลือกต่ำไปเลย บางคนก็เลือกสูงไปเลย เพราะว่ากลัวว่าจะชาร์จได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ทีนี้ ราคาอะไรที่มันเหมาะสม เราก็จะมาทดสอบให้ดูกัน เพราะบางทีของราคาต่ำมันก็คุณภาพอาจจะไม่ได้ต่ำเสมอไป ของราคาสูงบางทีก็ คุณภาพอาจจะไม่ได้สูงตาม ทีนี้เราก็จะมาทดสอบ สาม ตัวเนาะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวของ Anker นะครับ Anker ตัวไหนนะ Anker เป็นตัวนี้นะครับ Anker นี่มันพับเอ่อมันพับได้ด้วยนะ หัวชาร์จเนี่ยเป็นแบบนี้ แต่ว่าตัวใหม่ๆมอกเนี่ยมันจะเป็นหัวกลมนะครับ อ่า อันนี้ผมเลือกแบบหัวแบบนี้มาเพราะชอบเพราะมันพกพาได้นะฮะ อ่า แล้วก็ Anker เนี่ยจะเป็น Anker สามหนึ่งสาม Charger สี่สิบห้า วัตต์ GaN เทคโนโลยีนะครับ แต่ว่าทีนี้เราไม่ได้ คือในสเปคเขาไม่ได้บอกว่าเป็นแกนของ เอ่อแกนหนึ่งหรือแกนสองหรือแกนสามเราก็ไม่รู้เนาะทีนี้ตัว Aukey ตัว Aukey เนี่ยเป็น Aukey รุ่น พี เอ ซี สอง หัวชาร์จเร็ว Comet Series พี ดี สี่สิบห้า วัตต์ with GaN เทคโนโลยีสามนะครับ ตัวนี้เป็นแกนสามเลยนะฮะ แล้วก็ตัว Ugreen Ugreen เนี่ยหัวชาร์จเร็ว พี ดี สี่สิบห้า วัตต์ GaN Tech สอง port นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเสียบได้สอง สองรูเลยนะครับ รุ่น ซี ดี สองเก้าสี่ นะครับ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีแกนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดค่อยมาพูดทีหลังกันว่าแกนมันคืออะไรนะฮะ แล้วมันมีประโยชน์ยังไง มันดียังไงนะฮะ อ่ะ เที่ยวนี้ เอ่อ เราพยายามจะควบคุม environment ทั้งหมดนะครับ ให้มันเหมือนเหมือนกัน โดยหนึ่ง iPhone เราจะปล่อยให้มันดับเลยนะฮะ ในการทดสอบทั้งสามรอบนะครับ ก็ค่อนข้างนานบอกตรงๆเลย iPhone สิบหก Pro Max เราทดสอบกับ iPhone สิบหก Pro Max นะครับ กว่าจะปล่อยให้ดับได้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เออพอปล่อยดับเราก็จะชาร์จไปจนเต็ม แล้วเรามาดูเวลาว่าเท่าไหร่นะครับ โดยที่เราจะทดสอบ ด้วย ตัววัด หัวชาร์จนะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย มันสามารถดูได้ว่า กำลังไฟมันเท่าไหร่นะครับ ดู กระแส ดูโวลต์ ได้หมดเลยนะครับ ว่า แล้วก็ดูวัตต์ได้ด้วยนะครับ ว่ามันมันกินไฟมากน้อยเท่าไหร่หรืออะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ทีนี้ นะฮะ ถามว่าทำไมเราไม่พูดถึง Adapter ของ Apple เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปการซื้อ Adapter ทางเลือกนะฮะ นอกจากของ Apple นะครับ แต่ถ้าทุกคนอยากจะซื้อ Adapter ของ Apple เนี่ย พอผมเข้าไปดูในหน้าเว็บอะเนาะมันก็จะมี Adapter ที่ตั้งแต่ สามสิบ วัตต์ สามสิบ วัตต์เนี่ยอยู่ที่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ดูราคาตามเว็บไซต์ได้เลยนะฮะ แล้วก็จะมีตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ที่เขาเอาไว้เป็น Adapter จริงๆ ไว้ชาร์จ MacBook Pro เนาะแต่ว่ามันก็เอามาชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ วัตต์ เอ้ย สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็จะมีตัว สี่สิบสอง วัตต์เป็นของ Belkin นะฮะ หนึ่งสามเก้าศูนย์ ที่อยู่ในหน้าเว็บ Apple นะฮะ แล้วก็จะมีตัวของ Adapter ของ MacBook Air นะฮะ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า Adapter ของ Apple ก็มีราคาเนาะ บางคนก็เลยอยากจะหา Adapter ทางเลือก วันนี้เราเลยจะมาเปรียบเทียบทางเลือกกันนะครับ สามตัว ทีนี้มาถึงหัวข้อถัดไปคือ สาม ตัวนี้ของประเทศอะไรนะครับ สาม ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น Anker Ugreen นะครับ หรือว่าเอ่อ Aukey เนี่ยเป็นของจีนทั้งหมดเลยนะครับ เป็นของจีนทั้งหมดเลย ถึงแม้ว่า Aukey เนี่ยเขาจะเขียนว่ามาตรฐานเยอรมันหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่มันก็คือของจีนทั้งหมด แต่ที่นี้ของจีนเนี่ยอย่างที่บอกว่าของจีนเหมือนกัน แต่คุณภาพไม่เหมือนกันนะฮะ คือของจีนเนี่ยมันมีหลากหลายมากเนาะ ตั้งแต่คุณภาพต่ำไปจนถึงคุณภาพสูง แต่ส่วนใหญ่มันมักจะตามราคานะครับ
ครับ ทีนี้เรามาดูถึงเทคโนโลยีของ GaN ที่ที่อาร์ตได้พูดไปนะฮะ GaN เนี่ยที่จริงมันเป็นสารประกอบทางเคมีระหว่างตัวของแกลเลียมกับตัวไนไตรนะครับ ซึ่งพอสารตัวนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ตัวของหัวชาร์จเนี่ยเราสามารถมีประสิทธิภาพขึ้นมาได้นะ โดยว่าที่ตัวมันเนี่ยมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น เนื่องจากตัวของ GaN เนี่ยมันจะกระจายความร้อนได้ดีนำความร้อนได้ดี พอมันนำความร้อนได้ดีปุ๊บความร้อนมันก็คือจะเกิดในตัวของอุปกรณ์เนี่ยได้ต่ำทีนี้มันจะส่งผลยังไงต่อมา มันคือส่งผลให้ตัวของชิปทรานซิสเตอร์เนี่ยที่อยู่บนบอร์ดเนี่ยเราสามารถที่จะเรียงให้มันใกล้มากขึ้น พอใกล้มากขึ้นปุ๊บก็คือหัวชาร์จเนี่ยจะทำให้มันมีขนาดที่เล็กลง พอเล็กลงปุ๊บก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ตามแบบสะดวกมากขึ้นอ่ะ แล้วก็ความร้อนมันก็ต่ำลงปลอดภัยเสียบข้ามคืนได้ ไม่เกิดไม่ก่อให้เกิดปัญหานะครับ ทีนี้ถ้ามาดูถึงเทคโนโลยีของการที่เอา GaN มาใช้ในตัวของหัวชาร์จเนี่ย ที่จริงมันมีมาตั้งแต่ช่วงในปี สองพันสิบห้า สองพันสิบแปด แล้วนะครับ ตัวของคนที่เอามาใช้คนแรกเนี่ยก็คือตัวของ Anker ที่เอามาใช้ในตัวหัวชาร์จของเขา หลังจากนั้นก็คือ Apple ก็เลยเริ่มเข้ามาใช้ในตัวของ Apple หัวชาร์จของ Apple เองนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูที่ในเว็บของ Apple เนี่ย Apple เคลมว่าสามารถชาร์จจากศูนย์เนี่ยมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ นาทีนะทีนี้เราก็จะมาดูไล่ทีละหัวเลยว่าแต่ละหัวชาร์จที่เรา test เนี่ยผลทดสอบมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผลทดสอบเนี่ยเราจะพบว่าทั้งสามแบรนด์เลย Ugreen Anker Aukey เนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน สามสิบ นาทีเท่านั้นนะ Ugreen เนี่ยจะได้ที่ สามสิบ เป๊ะๆเลย หลังนั้นก็คือลดหลั่นลงมา ตัวที่ตัวที่เร็วที่สุดเนี่ยจะเป็นตัวของ Anker นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบ อยู่ประมาณเนี้ยนะ อันนี้ก็คือผลสรุปที่ได้นะครับ ตามกราฟนี้
เที่ยวนี้เราจะมาดูผลการทดสอบกันว่าแต่ละตัวเนี่ยเราเริ่มต้นจากแบต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับอ่าโดยที่ทั้งสามตัวเนี่ย Apple เคลมไว้อย่างที่คุณโดมพูดนะครับว่าทั้งสามตัวเนี่ยเอ่อต้องชาร์จให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายใน สามสิบ นาที ซึ่งคุณโดมพูดไว้แล้วว่าตัว Anker ทำเวลาได้เร็วที่สุดนะครับอ่าคืออยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบห้า นาทีเนี่ยก็เต็มแล้วนะครับเต็มแล้วเต็มเอ่อเต็มนี่หมายความว่าเต็ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเที่ยวนี้เรามาดูแต่ละตัวการเริ่มจาก Anker นะครับ Anker เนี่ยถ้าดูจากกราฟเนี่ยเราจะพบว่ามันใช้เวลารวมทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนะครับแต่ของจริงเนี่ยอันนี้ยังไม่รวมเวลาที่เราไปกดเอ่อ stop โปรแกรมที่เราใช้วัดนะครับเอ่อของจริงก็จะอยู่ประมาณราวๆ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบสี่ นาทีนะครับสำหรับตัวของ Anker ที่นี้ของตัว Aukey เป็นยังไงบ้างครับคุณโดม
ตัว Aukey เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ถ้าชาร์จเต็มนะจะอยู่ที่เกือบสองชั่วโมง ก็หักเวลาที่เราเสียบนู่นเสียบนี่กดโปรแกรมนะครับ ก็อาจจะเหลือประมาณสักชั่วโมงห้าสิบห้าประมาณนั้นนะฮะส่วนตัวกราฟก็คล้ายๆกับตัวของของของตัว Anker นะครับ ก็คือพอผ่านไปครึ่งทางก็จะ drop วัตต์ลง แล้วก็ในช่วงท้ายประมาณสัก ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีเนี่ยจะเหลือวัตต์ประมาณสักสามวัตต์นะครับ โดยประมาณเพื่อตัวไม่ให้มันมีความร้อนที่สูงไปในช่วงท้ายๆนะครับ ก็จะใช้เวลานานในช่วงท้ายแค่นั้นเองครับ
ทีนี้มาดูตัวของ Ugreen นะครับ ของตัวสุดท้ายนะฮะ Ugreen Ugreen เนี่ยใช้เวลาในการจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ อยู่ที่ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบเจ็ด นาทีนะฮะ แต่จริงๆเนี่ยเราชาร์จเอ่อสองรอบนะครับ เพราะว่าเราแปลกใจคือรอบแรกเนี่ย Ugreen เนี่ยทำเวลาอยู่ประมาณ สองชั่วโมงกว่าๆประมาณ สองชั่วโมง ห้า นาทีนะครับ แต่ทีนี้เราต้องทดสอบสองรอบเลย เพราะว่ามันใช้เวลานานที่สุดในบรรดาทั้งสามตัวนะครับ เพื่อความชัวร์เราทดสอบสองรอบ รอบที่สองก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบแปด นาที ก็เอาง่ายๆว่าแตะสองชั่วโมงนะครับ สรุปคือทั้งสามตัวเนี่ยเราพบว่า Anker เนี่ยเร็วที่สุดนะครับ Anker เร็วที่สุดนะครับ ส่วน Ugreen กับ Aukey เนี่ยใกล้เคียงกัน แต่ถ้าถามว่าตัวไหนเร็วที่สุดนะฮะ ระหว่าง Ugreen กับ Aukey คือ Aukey ก็ยังเร็วกว่าแต่เร็วกว่านิดเดียว ไม่เหมือนกับ Anker Anker เนี่ยจะเร็วกว่าค่อนข้างชัดเลย เป็นหลักแบบ สิบ นาทีอย่างนี้เลย สิบ นาทีกว่านะครับ จากการทดสอบ แต่ที่นี้ของ iPhone เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าเขาทำเพื่อถนอมแบตเตอรี่มั้ง คือเขาไม่ได้แบบชาร์จหวือหวาเต็มตลอด เต็ม cycle ของการชาร์จมันเลยนะครับ ก็คือพอ สามสิบ นาทีแล้วเขา drop วัตต์ค่อนข้างชัดเจนมาก คือ drop แบบถ้าเป็นบันไดก็คือบันไดไต่ลงเลย ถ้าดูจากกราฟนะครับ ทุกคนจะเห็นเลยกราฟของกำลังไฟฟ้า drop อย่างชัดเจนนะครับ เที่ยวนี้เรารู้แล้วนะครับว่า สาม ตัวเลือกนี้ที่เรานำมาทดสอบกันมี Anker Aukey Ugreen นะครับ ทั้ง สาม ตัวเนี่ย ถ้าผู้ชมสนใจสามารถกดลิงก์ใต้นี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไปซื้อได้เลยจะได้ตรงรุ่นกันเนาะ ทั้ง สาม ตัวเนี่ยเป็น สี่สิบห้า วัตต์ทั้งหมดนะ แล้วทีนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าแล้วถ้าเทียบกับหัวชาร์จของ Apple ล่ะ มันจะเป็นยังไง Apple ทำได้เร็วกว่าไหม ติดตามคลิปหน้าครับ
ครับผม
วันนี้เราจบกันแค่นี้
ครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ